สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP นะ ฮานอย VIP ของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นะครับฮานอย VIP นี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ012นะครับ0330 0440 0550 0660 0770นะครับ1331 1441 1551 1661 1771นะครับ ถ้า2ก็คงจะเป็น2 3 4 5นะครับตามนี้นะครับ ครับ3 4 5ตรงนี้นะครับ ครับโอเคครับ เอา ครับ เด่นจะอยู่ละลานี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ครับ ครับเน้นที่1ก็1ตรงนี้นะครับ1เป็นหลักนะครับครับเอา1ไปรูดไปวิ่งครับอันนี้นะครับครับเรียบร้อยแล้วครับฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP นะ ครับโอเคครับ ครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงเฮงเฮงนะครับสวัสดีครับ